ตอนที่ 381 นกปากซ่อมและการต่อสู้ของหอยกาบ เซียวโมเกือเสียชีวิตจากน้ำมือของครูฝึกที่เขารัก แต่ทั้งปู่ทางสายเลือดของเขาอย่างโมหนานและหลี่หลี่หยวนสร้างปู้ พี่ชายของเขาต่างก็ไม่ทันสังเกตเห็น ความสนใจของพวกเขาถูกดึงดูดไปที่คำสั่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนานจื้อกล่าวถึง โดยเฉพาะวลีที่พูดถึงกลุ่มชนเผ่าหลายเผ่าในตระกูลหลิงที่ร่วมมือกัน เผ่าตระกูลหลิงครอบครองคำสั่งศักดิ์สิทธิ์และสามารถสร้างสิ่งของคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แม้ว่าผลผลิตจะไม่สูงและสินค้ามีตำหนิ แต่ก็ยังคงเป็นสินค้าเทพ การมีอยู่ของคำสั่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว ก็บ่งบอกถึงความพิเศษของสิ่งของเหล่านี้แล้ว ไม่เพียงแต่พวกเขาสองคนเท่านั้น แต่ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็ตกตะลึงกับคำพูดของหนานจื้อเช่นกัน ไม่ว่าพวกเขาจะรู้ถึงการมีอยู่ของคำสั่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังของคำสั่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็ตาม เพียงแค่ได้ยินถ้อยคำของเธอพวกเขาก็รู้ว่าเบื้องหลังเจดีย์อันพิเศษนี้มีความลึกลับอันพิเศษซ่อนอยู่จริงๆในขณะนี้ จิตใจของหลี่ลี่หยวนซ่างผู้ทำงานอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ และเขาเข้าใจทันทีว่าหนานจื้อตั้งใจจะขอให้เขาพูดคำเหล่านี้ โดยเฉพาะเขาจึงให้ความร่วมมือทันที และถามคำถามที่เขาควรถาม คุณหมายถึงว่าตระกูลหลิงสามารถผลิตไอเทมคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ได้ใช่ไหม ใช่ แต่ไม่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้ อย่างไรก็ตามคุณหลี่ควรเข้าใจว่าวิธีหนึ่งนำไปสู่อีกร้อยวิธี ด้วยการทดลองมากขึ้น ก็สามารถสรุปผลและสร้างรายการคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ได้เสมอ ตระกูลหลิงคงไม่ช่วยเหลือแบบสบายๆใช่ไหม แน่นอนว่าไม่เจดีย์แห่งการรบปัจจุบันนี้ สร้างขึ้นฟรี เพื่อแสดงความเคารพต่อหัวหน้ากิลด์ของเรา หากคุณต้องการให้ตระกูลหลิงช่วยเหลืออีกครั้งในอนาคต อย่างน้อยที่สุด คุณจะต้องจ่ายค่าวัสดุเอง ลีหลี่หยวนสร้างปู้ครุ่นคิด ถ้าไม่ได้รับชื่อเสียงและความนิยมชมชอบในระดับหนึ่ง ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสั่งการตระกูลหลิง การได้รับความชื่นชอบจาก NPC ของตระกูลมนุษย์นั้นยากมากอยู่แล้ว จินตนาการถึงตระกูลหลิงได้เลย หนานจื้อยิ้ม ถ้าเราร่วมมือกันก็ไม่น่าจะยากอะไร หัวหน้ากิลด์บอกพวกเราอย่างมั่นใจว่าเมื่อแผนการอพยพเสร็จสิ้น หัวหน้าเผ่าและนักบวชของเผ่าหลิงทั้ง 18 เผ่าก็จะได้รับการยอมรับอย่างง่ายดาย เรากำลังเร่งดำเนินการแต่มีคนมากเกินไปในพื้นที่ให้บริการ แม้ว่าจำนวนจะลดลงอย่างรวดเร็ว 2 หรือ 3 ใน 10 เนื่องจากความสับสนต่างๆเมื่อเกมเริ่มต้นขึ้น แต่คนที่เหลือยังคงสูงมาก ผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาอะไร แต่การจะจับเด็กๆเมื่อพวกเขาเข้าเกมนั้นยาก เราสามารถติดต่อผู้ปกครองเพื่อลงทะเบียนตามข้อมูลที่มีอยู่เท่านั้น หากผู้ปกครองเสียชีวิตลงโดยโชคร้าย เด็กๆจะกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีเอกสาร ซึ่งประวัติความเป็นมายากต่อการตรวจสอบ ทำให้สถิติมีความท้าทายมาก ดังนั้นเรายังคงต้องรบกวนให้คุณอดทนรอ เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมการเบื้องต้นให้เสร็จสิ้นและวางแผนให้เสร็จภายในกลางเดือนนี้ หนานจื้อยักหน้าและยิ้ม ถ้าอย่างนั้น พระราชวังอมตะฮันเย่ของเราจะรออาศัยผลประโยชน์จากคุณ และได้รับประโยชน์จากความโปรดปรานที่คุณได้รับ ไม่ใช่เราต่างหากที่อาศัยผลประโยชน์ของคุณ ถ้าไม่มีผลงานบุกเบิกของโยเย่หาน การกระทำของเราคงไม่สามารถเริ่มต้นได้เลย ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง สถานการณ์ในการแข่งขันที่เจดีย์แห่งการรบก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น ผู้ที่มีความสามารถในการรุกและรับที่อ่อนแอ ก็มักจะถูกเล็งเป้า โดยผู้ที่ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของพวกเขา ส่งผลให้พลังชีวิตของพวกเขาลดลงเหลือ 5% ส่งผลให้พวกเขาต้องถูกกำจัดออกไป ในบรรดาผู้เข้าร่วมที่เหลืออยู่ ผู้แข็งแกร่งและผู้อ่อนแอค่อยๆชัดเจนขึ้น ผู้ที่อดทนและยืนหยัดอย่างมั่นคง สามารถต้านทานการโจมตีพร้อมกันจากผู้คนรอบข้างได้ ส่วนใหญ่เคยเป็นกำลังสำคัญที่เป็นที่รู้จักดีมาก่อน อย่างไรก็ตาม ยังมีม้ามืดบางตัวที่ทำผลงานได้เกินความคาดหมายมาก ตัวอย่างเช่น ทันไตยันยูบนชั้นที่ 10 ซึ่งระดับและคุณสมบัติไม่ได้โดดเด่น และอุปกรณ์ก็ธรรมดาหลายครั้งที่เธอถูกบังคับให้เข้ามุม โดนโจมตีหนักหลายครั้ง และพลังชีวิตของเธอลดลงอย่างรวดเร็ว แต่เธอสามารถหามุมป้องกันที่แปลกประหลาดเพื่อป้องกันการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดได้เสมอ จากนั้นจึงหลบหนีด้วยการเคลื่อนไหวที่เหลือเชื่อ โดยหาโอกาสในการฟื้นพลังชีวิตของเธอ ในตอนแรกทั้งผู้แข่งขันและผู้ชมคิดว่านี่เป็นเพียงโชคช่วย เนื่องจากเทคนิคการป้องกันของเธอนั้นแปลกประหลาดเกินไป การแกว่งหมวกกันน็อกของเธอเพื่อป้องกันด้ามดาบของคนอื่น ดูเหมือนเป็นเพียงการโดนโจมตี โดยโชคดีหลังจากเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในสมอง แต่ครั้งหนึ่งอาจถือว่าเป็นโชคได้ 2-3 ครั้ง จึงยากที่จะถือว่าเป็นโชคได้ เมื่อจำนวนคนบนชั้นที่ 10 คงที่ที่ 50 ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดมองไปที่ทันไทย หยานอยู่ด้วยความสับสน จะพูดว่าเป็นฝีมือของเธอก็ไม่ได้ดูอย่างนั้นเลย พวกเขาไม่สามารถโน้มน้าวตัวเองให้เชื่อได้ว่าเธอพึ่งโชคช่วยเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะผู้เข้าแข่งขันจากพระราชวังอมตะฮานเย่ พวกเขาสามารถยอมรับหลานเซียงหยวนเป็นจักรพรรดิแห่งยุโรปเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นได้ พวกเขาปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงที่จะเชื่อว่ามีจักรพรรดิยุโรปอีกพระองค์หนึ่งอยู่ในโลกนี้ แม้แต่ทันไตยันยูเองก็ยังแทบไม่เชื่อว่าเธอจะมีพลังระเบิดอันแข็งแกร่งในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ส่วนใหญ่แล้วเธอจะมีแรงบันดาลใจแวบหนึ่งคิดว่าบางทีการทำแบบนี้อาจจะได้ผล จากนั้นร่างกายก็จะทำหน้าที่แทนจิตใจของเธอ โดยไม่คาดคิดเธอสามารถยืนหยัดจนถึงจุดสิ้นสุดท่ามกลางกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอันทรงพลังที่เก่งกาจกว่าเธอในด้านคุณสมบัติ อุปกรณ์และทักษะ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆที่ชาญฉลาดเหล่านี้ อย่างไรก็ตามความสำเร็จครั้งนี้ก็ทำให้เธอไม่สบายใจอยู่บ้างเช่นกัน ท้ายที่สุดมันก็มาง่ายเกินไปทำให้เธอรู้สึกว่าไม่มีค่า หลานเซียงหยวนและแมนดาล่านั่งเคียงข้างกันด้านล่างเวทียังสังเกตเห็นทันไถหยานอยู่ด้วย หลานเซียงหยวนยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย และดวงตาของแมนดาล่าก็มีแววประหลาดใจ แต่ความรู้สึกชั่ววูบนั้นก็หายไปในทันที ช่วงเวลาต่อมา เธอยิ้มอย่างสงบ เหมือนเช่น เคยนอกจากจี้จิงเตียวเหนียนที่สังเกตเธอตลอดเวลาแล้ว ไม่มีใครสังเกตเห็นความประหลาดใจและความสงสัยชั่วขณะของเธอ แม้ว่าการแข่งขันในชั้นที่10จะตัดสินผู้ชนะแล้ว แต่การแข่งขันในชั้นอื่นๆ ก็ยังคงดูเดือดเหมือนเดิม การต่อสู้ของเหล่านักรบนั้นจะดูเดือดดุจหมัดต่อหมัด มีเสียงกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว เขตซีหลัวก็ต่อสู้เช่นกัน ในทำนองเดียวกัน พวกเขาเปลี่ยนจากการร่ายคาถามาเป็นการต่อสู้ระยะประชิดตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ธนูสีดำของ CX เชอร์ลิวทังถูกไส้น้ำของ W โบจีไฮกวาดออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอก็ถอดเสื้อคลุมของเธอออกจนหมด และเข้าต่อสู้ระยะประชิดกับ W โบจีไฮแม้ว่าวูป๋อจื้อไห่จะมีไม้เท้า และสามารถปล่อยคลื่นน้ำเพื่อผลักเธอออกไปได้อย่างต่อเนื่อง แต่ความเสียหายจากคลื่นน้ำนั้นไม่ร้ายแรงสำหรับซือสู้หลิวถัง ผู้มีผิวแกร่ง เธอหลบ เมื่อเธอต้องการหลบ และเมื่อเธอไม่หลบเธอจะฉีกคลื่นน้ำด้วยมือของเธอโดยตรง จากนั้นกำหมัดที่กัดกร่อนของเธอ และฟาดมันไปที่จมูกที่โดดเด่นของวูป๋อจื้อไห่ นางกินยาของมีเดียแน่นอน เพื่อนร่วมทีมเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ข้างวูโบจื้อไห่ ตะโกนด้วยความหวาดกลัวขณะที่หลบเลี่ยง บ้าเอ๋ย เราไม่ควรมอบกระดูกนั่นให้กับ Hall of All God ตั้งแต่ตอนนั้นเลย นั่นเป็นมรดกของมีเดียจริงๆ อู่ป๋อจื้อไห่ก็เข้าใจเรื่องนี้เช่นกัน พละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวและภาวะคลั่งไคล้ที่อยากจะฉีกทุกอย่างให้แหลกสลายนี้มาจากยาของมีเดียเท่านั้น นอกเหนือไปจากไวสแควร์ของไดโอนิซัส ลัทธิออเฟอุส และห้องโถงแห่งเทพทั้งหมดไม่เคยพบเบาะแสใดๆเกี่ยวกับมรดกของไดโอนิซัสเลย แต่เมื่อเดือนที่แล้วขณะสำรวจบริเวณทะเลเดียวกัน พวกเขาก็ได้ค้นพบกระดูกนิ้วที่หักของเจสัน เมื่อวูป๋อจื้อไห่ได้รับข่าวนี้ เขาเดาว่าข่าวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับมรดกของมีเดีย จึงออกคำสั่งอย่างเคร่งครัด ให้ผู้เล่นผู้บุกเบิกอย่าถอยและยึดสิ่งของนั้นไว้ให้ได้ด้วยต้นทุนทั้งหมด อย่างไรก็ตามซือสู้หลิวถังมาถึงก่อน พร้อมกับผู้คนจากหอแห่งเทพทั้งหมดเพื่อให้การสนับสนุน และกระดูกนิ้วนั้นก็ตกลงไปในมือของหอแห่งเทพทั้งหมด เดิมทีแล้ว W โบจีไห่มีความหวังเล็กๆน้อยๆว่ากระดูกดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมรดกนี้ แต่เมื่อมองดูสถานการณ์ในปัจจุบัน วิหารเทพทั้งปวงกลับได้รับมรดกนั้นมาอย่างแท้จริง วูป๋อจื้อไห่จ้องมองซือสู้หลิวถัง ซึ่งฝ่าคลื่นน้ำไปอีกครั้ง และแววตาแน่วแน่ก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ต้องฆ่าเธอที่นี่สักครั้ง W โบ จีไห่และซีเอ็กเชอร์ลิวทังคว้าแซฟไฟร์ไว้ในมือชนกันเมื่อสัมผัสกัน อัญมณีจะแปลงร่างของทั้งคู่ให้กลายเป็นของเหลวโปร่งใสทันที ซือสู้หลิวถังตกตะลึง และอู่ป๋อจื้อไห่ก็คว้าโอกาสนี้ไว้ทันที ร่างน้ำทั้งสองปะทะกันจนแตกกระจาย วิสัยทัศน์เบื้องหน้าของเขาเริ่มเลือนลางลง แต่หวูโบจื้อไห่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ ตราบใดที่ซีเอ็กเชอร์ลิวทังตายไป ชัยชนะก็จะตกเป็นของลัทธิออฟิอุสในที่สุด แต่ก่อนที่เขาจะหายใจออกได้เต็มที่ เขาก็ได้ยินเสียงระบบแจ้งเตือนหลายๆ ครั้ง ดังอยู่ในหูของเขา ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นยูว่าที่สามารถไขปริศนาที่เทพธิดาคลีโอทิ้งไว้ได้ และกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญของวิหารคลีโอ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นยูว่าที่สามารถไขปริศนาที่เทพธิดายูเทิบทิ้งไว้ได้ และกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญของวิหารยูเทิบ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นยูว่าที่สามารถไขปริศนาที่เทพธิดาแตบซิชอทิ้งไว้ได้ และกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญของวิหารแตบซิชอ ไม่เพียงแต่ W โบจีไห่เท่านั้นที่ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง แต่ซีเอ็กเชอร์ลิวทัง ซึ่งเต็มไปด้วยความสำนึกผิดที่ถูกซุ่มโจมตีสำเร็จ ก็ตกตะลึงเช่นกัน โดยลืมที่จะฟื้นขึ้นมาชั่วขณะ